สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมการทำก้อนหญ้าแห้ง หรือที่นี่เขาเรียกกันว่า hay bales hay bale เป็นปัจจัยสำคัญ หรือเป็นอาหารสำหรับสัตว์ในฟาร์ม ในช่วงฤดูหนาวสีเขียวๆที่เห็นเนี่ยนะมันจะกลายเป็นหิมะไปหมด แล้วบรรดาสัตว์ในฟาร์มก็ไม่มีหญ้าที่จะกิน เพราะปกติพวกเขาจะถูกปล่อยให้เดินกันอยู่ในฟาร์มแบบนี้ ซึ่งแบ่งไว้เป็น area area พวกเขาจะมีความสุขกับการได้กินหญ้าเขียวๆ กินมันได้ทุกวัน กินมันตลอดชีวิต เพราะเป็นอาหารของพวกเขา แต่ในช่วงหนึ่งที่อากาศแสนเหน็บหนาว บรรดาสัตว์ในฟาร์มก็ยังอาศัยอยู่ในฟาร์มแบบนี้ สิ่งที่ขาดไปก็คืออาหารที่เขาเคยได้กินอย่างอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นชาวฟาร์มก็หาวิธีด้วยการทำหญ้าให้เป็นก้อนหญ้าแห้ง เหมือนฟางบ้านเราแหละ บ้านเรายังโชคดีทำฟางเอาไว้เพื่อเป็นอาหารสำรอง แต่บรรดาสัตว์ในฟาร์มของบ้านเราก็จะมีโอกาสได้กลับบ้านกันทุกวัน เดินกันกรุ้งกรึ้งกรุ้งกรึ้งกลับเข้าไปอยู่ในครอก แล้วก็มีอาหารให้กินตลอดปี มีหญ้าเขียวๆ แต่ที่นี่เมื่อไม่มีหญ้าเขียว พวกเขาจะต้องทนกินหญ้าแห้งไปประมาณ 3-4 เดือนทีเดียว เพราะฉะนั้นชาวฟาร์มเขาก็จะแบ่งพื้นที่ไว้ ที่เราเห็นเวลาที่ป้าอ้อยพาทุกท่านขับรถไปเรื่อยๆ บางทีเราจะเห็นเหมือนกับการแบ่งอาณาเขตของฟาร์มไว้เป็นรั้ว นั่นแหละ ส่วนนั้นแหละ ชาวฟาร์มเนี่ยเขาจะมีพื้นที่คนหนึ่งอาจจะมีเป็นร้อยไร่หรือหลายร้อยไร่ เขาก็จะแบ่งไว้เป็นล็อกล็อกล็อกเหมือนกับตารางหมากรุกนั่นแหละ แต่ไม่จำเป็นว่าตารางหมากรุกจะต้องเท่ากันทั้งหมด ทำไมเขาจะต้องแบ่ง เพราะว่าส่วนหนึ่งคือสถานที่ที่เลี้ยงบรรดาสัตว์ในฟาร์มให้อาศัยอยู่ทั้งวันทั้งคืน ส่วนอีกบางล็อกก็จะใช้วิธีนี้แหละ ปลูกหญ้าแห้ง หรือปล่อยให้ต้นหญ้าโตขึ้นมา เมื่อถึงเวลาก็มาตัด วันนี้ได้โอกาสที่จะมาตัดหญ้า วันแรกเราจะตัดหญ้าอ้อ ก่อนที่จะตัดเนี่ยเราก็มักจะดู weather forecast หรือการพยากรณ์อากาศว่าในช่วงนั้นมีแดดวัน 2 วัน 3 วัน ถ้ามีสัก 3 วันเนี่ยก็ตัดได้ละ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเข้าฤดูเพาะปลูก ฝนก็จะตกบ่อยหน่อย เพราะฉะนั้นเมื่อฝนตกก็มีแดดด้วยเป็นบางช่วง 3 วันก็เพียงพอสำหรับในการตัดหญ้าเพื่อทำ hay bale วันแรกตัดเสร็จก็จะทิ้งไว้อย่างเนี้ยให้แสงแดดที่ส่องมาทำให้ต้นหญ้าสีเขียวๆได้แห้งลง มองไปพื้นที่ก็จะดูต่างกันเห็นไหม ที่เห็นขาวๆนั่นแหละก็คือการตัดแล้ววันที่2เราก็จะใช้อุปกรณ์อันเนี้ยมาตีให้หญ้ากลับข้าง หรือสร้างความชุ่มชื้นให้หญ้าเนี่ยมีการระบายอากาศกลับออกไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ความชุ่มชื้นที่อยู่ที่ติดในหญ้าและดินนั้นก็จะระบายออกไป วันที่2แดดก็ดีดี พอกลับหญ้าเสร็จหญ้าก็แห้ง พร้อมแล้วที่จะทำอะไร การทำฟาร์มที่นี่ก็จะเหนื่อยหน่อย และบรรดาคนหนุ่มสาวที่ทำฟาร์ม ทุกคนเขาก็มีงานประจำที่ออกไปทำพอหลังจากเลิกงานกลับเข้ามา คนทำงานที่เนี่ย5 โมงเลิกก็คือเลิก ไม่เหมือนบ้านเราที่ไทย6 โมงก็แล้ว ทุ่มก็แล้ว2 ทุ่มก็แล้ว ช่วงสิ้นเดือนต้องปิดงานงานเยอะๆ โน่น3 ทุ่ม4 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2งานไม่เสร็จ คนที่ทำรับผิดชอบอยู่กันจนดึกๆดื่นๆแต่ที่นี่ไม่ใช่5 โมงเย็นทุกคนเขาก็จะเลิกงานและก็กลับบ้าน เพราะกลับมาหากคุณมีฟาร์มก็นี่เลย งานเหล่านี้แหละ ก็คืองานที่พวกเขาจะต้องมาทำเมื่อเขามีพื้นที่หลายๆคนก็จะเก็บไร่นา เลือกสวนที่พ่อแม่มีไว้ หรือเขาซื้อเพิ่ม แล้วก็นำมาทำที่เลี้ยงปศุสัตว์ ก็คือเลี้ยงสัตว์ในฟาร์มเพื่อเป็นรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว เพราะฉะนั้นเมื่อมีฟาร์ม งานต่างๆก็ตามมา การดูแลรักษาบรรดาสรรพสัตว์ในฟาร์มเอ่ย การฉีดยา การดูการที่เขาจะมีลูกเพิ่มจะรอดไหม การเตรียมอาหารดูว่ามีน้ำให้กินไหม บ่อน้ำมีน้ำพร้อมไหม ต้นหญ้าพร้อมหรือยังที่จะตัดแล้วก็ทำหญ้าแห้ง เพื่อเตรียมไว้ให้บรรดาสัตว์พวกนี้ได้ใช้กินกันต่อไป วันนี้เราก็มาชมถึงขั้นตอนของวันที่2ที่ทำการตีหญ้าให้สลับด้าน แล้วก็หญ้าจะแห้ง พร้อมละที่เราจะทำการทำในขั้นตอนและกระบวนการต่อๆไป แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันตอนที่2ว่าขั้นตอนต่อไปก็ทำไงกันบ้าง ขอขอบคุณที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตในชนบทของสหรัฐอเมริกา แล้วเราจะเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านที่แวะมาค่ะ บ๊ายบาย.